สวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ในที่สุดตอนนี้เกม Crypto Ball Z ก็ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะ เปิดมาวันแรกก็มีทั้งปัญหาเซิร์ฟหน่วงนะ เซิร์ฟหลุดการเลื่อนเปิดนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเปิดช่วงเที่ยงนะ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นก็คือปล่อยยาวเลยครับ ปล่อยเซิร์ฟมันหน่วงๆยาวๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของ gameplay เนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างชิลดีนะครับ เปิดตัวเปิดจอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ ผสมฮีโร่แล้วก็ได้เป็นตัว waifu ออกมานะครับ พอถึงระดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะสามารถเอาฮีโร่ที่เป็นระดับ สิบ นะครับ ไปผสมกัน แล้วก็ได้ตัวละครมา แล้วก็เอาตัวละครเนี่ยมาจัดทีมต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนว idle ก็จริงนะครับ แต่เป็น idle ที่เราจะต้องเปิดจอทิ้งไว้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูระบบการสร้างรายได้ของเกมนี้กันบ้างนะครับ ว่ามันสร้างรายได้ยังไง โดยเกมนี้จะมีเหรียญหลักๆทั้งหมดอยู่แค่หนึ่งเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญ HERCO Token แล้วการที่เราจะได้เจ้าตัว HERCO Token มาได้เนี่ย เราจะต้องทำการสกัดแร่ Hero Stone สีแดงออกมานะครับ ซึ่งวิธีการสกัดก็คือให้ทุกคนมาที่เมนูมุมซ้ายล่างนะ แล้วก็ไปที่คำว่าโรงสกัดนะครับ ในหน้านี้เราจะสามารถดูได้นะครับว่าเขาต้องการหิน Hero Stone เนี่ยเท่าไหร่นะในการสกัดเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญ ก็คือเราจะไปจะต้องมี Hero Stone เนี่ยในตัวอย่างน้อย สี่หมื่น ก้อนก่อนนะ ถึงจะสามารถทำการสกัดเป็นเหรียญได้ แล้วการสกัดเนี่ยหนึ่งเหรียญ HERCO Token นะครับจำเป็นจะต้องมีหิน Hero Stone สองหมื่น ก้อนนะ นอกจากนี้ก็จะมีการจำกัดเลเวลไว้ด้วยนะครับ ว่าเราต้องถึงเลเวลห้าสิบ ก่อนนะ ถึงจะสามารถสกัดแร่ออกมาเป็นเหรียญได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเขาก็จะมีขีดจำกัดในการสกัดแร่ด้วย ก็คือเราจะทำการแปลงได้แค่ สามสิบ ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ คือเรียกได้ว่าระบบป้องกันแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ในหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเชื่อมกระเป๋าได้ด้วยนะครับ วิธีการเชื่อมกระเป๋าก็คือให้เราครับมากดคลิกที่ตัวลูกศรวนมุมซ้ายบนนะครับ ที่เขียนว่าจำเป็นต้องลิงก์ wallet ตรงนี้นะ แต่ว่าการเชื่อมต่อเนี่ยถ้าเราใช้บัญชี guest อยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ ต้องทำการไปผูกบัญชีก่อน วิธีการผูกบัญชีก็คือให้เรานะครับมาที่หน้าหลักเนาะแล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะสามารถผูกบัญชีได้ สอง แบบก็คือ Google กับ Facebook คือจริงๆ ตอนเข้าเกมมาเนี่ยเขาจะให้ผูกบัญชีอยู่แล้วครับ เขาจะให้เราเลือก สาม ช่องทางว่าจะเข้าผ่านอะไรนะ ระหว่าง Google Facebook แล้วก็บัญชี guest หรือว่าบัญชีแขกนั่นเอง ถ้าใครแบบว่าอยากเริ่มต้นสวยๆ เริ่มต้นด้วย ไอ ดี เอส เอส อาร์ เนี่ย หรือว่าจะ re ไอ ดี เอส เอส อาร์ ขายในกลุ่มเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องเข้ามาผ่านบัญชี guest หรือว่าบัญชีแขกก่อนนะ แล้วเราก็ทำการ re ไอ ดี ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เราก็มาลบบัญชี guest นั้นทิ้งได้นะครับ โดยการที่มาที่เมนูนี้แหละนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่าลบบัญชีอยู่นะ ตรงเนี้ยพอเรากดลบไปปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะล็อกอินบัญชี guest ใหม่ได้นะครับ แล้วก็รี ไอ ดี ไปเรื่อยๆ อ่ะ ตอนนี้ผมได้ทำการลิงก์บัญชีแล้วเนาะ ผมก็กลับมาที่โรงสกัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการผูกบัญชีนะครับ มุมเดิมเลย มุมซ้ายบนนะ ทีนี้พอเราผูกแล้วปุ๊บ มันก็จะแสดงเหรียญที่เรามีนะครับ ว่าตอนนี้เรามีเหรียญเท่าไหร่นะ วิธีการสร้างรายได้ของเกมนี้จะมีทั้งหมด สาม แบบนะ แบบแรกคือการทำ quest นะครับ เพื่อที่จะได้รับ Hero Stone มานะ วิธีการทำ quest ก็คือไปที่มุมเดิมครับ มุมซ้ายล่างนะ แล้วก็เข้ามาที่ภารกิจนะครับ quest เนี่ยมันจะมี quest ทั้งหมด สอง แบบก็คือ quest รายวันนะครับ แล้วก็ quest ที่มีอยู่ในเกมทั้งหมด ซึ่งเหล่า quest พวกนี้ก็จะสามารถที่จะทำเพื่อรับตัวแร่ Hero Stone ได้นะครับ วิธีที่สองนะครับในการสร้างรายได้ก็คือการติดอันดับในกระดานไต่ rank ประจำฤดูกาลนั่นเอง วิธีการเช็คอันดับของเราก็คือไปที่มุมซ้ายบนครับที่เป็นรูปตัว H กลางปีกนะ เมนูนี้เขาจะบอกนะครับว่าอันดับเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่กันบ้าง โดยการจัดอันดับของเกมนี้จะไม่ได้จัดอันดับตามค่าพลังโจมตีนะ แต่จะจัดอันดับตามด่านสูงสุดที่ไปเล่นได้นะครับ หรือว่าด่านสูงสุดที่เราไปถึงนั่นเองนะ อย่างคนแรกเนี่ยเขาไปถึงด่านสูงสุดที่ด่าน สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็คือไกลกว่าเพื่อนเลย ก็จะได้รับรางวัลมาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล โดยหนึ่งฤดูกาลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าๆนะ ไม่ถึง สอง สัปดาห์ หรืออาจจะ สอง สัปดาห์ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเข้ามาปุ๊บมันก็ขึ้นเป็น สิบสอง วันรี cooldown เลยนะ เมื่อฤดูกาลจบครับ คนที่ติดอันดับก็จะได้รับของรางวัลตามที่แสดงอยู่ตรงนี้เลยนะ เราสามารถกดดูข้อมูลฤดูกาลได้นะครับ เพื่อดูว่าแต่ละอันดับเนี่ยจะได้รางวัลเป็นแร่หรือว่าเป็นเหรียญ HERCO เท่าไหร่บ้าง โดยเกมเนี้ยกระดานอันดับนะครับเขาจะแจกทุกคนนะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปติด top เขาก็แจกรางวัลให้ แต่ว่าจำนวนรางวัลที่จะแจกเนี่ยมันจะมากจะเหลือจะน้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอันดับของเราด้วย แล้วก็พอเราผ่านด่านได้น้อยลงก็จะได้ของรางวัลลดหลั่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ และการสร้างรายได้อันที่สามนะครับ ก็คือการส่งโดรนไปขุดแร่ Hero Stone นั่นเอง วิธีการก็คือให้เรามาที่มุมเดิมครับ มุมซ้ายล่าง แล้วก็มาที่เมนูโดรนหินฮีโร่นะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกโดรนส่งขุดได้นะครับ โดยการส่งขุดเนี่ยเราจะสามารถส่งโดรนขุดได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนด่านที่เราไปถึงนะ ยิ่งเราผ่านด่านไปได้ไกลแค่ไหน เราก็จะยิ่งส่งโดรนไปขุดได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วการส่งโดรนไปขุดแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะทำการสุ่มแร่ที่เราจะได้มาด้วยนะว่าเฮ้ยการขุดครั้งนี้เรามีโอกาสจะได้แร่ทั้งหมดเท่าไหร่บ้างนะ อย่างอันนี้นะครับ ผมมีโอกาส หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้แร่จากการขุดครั้งนี้มา หนึ่งพัน ก้อน ก็สามารถดูเปอร์เซ็นต์ตามนี้ได้เลย แล้วเปอร์เซ็นต์พวกนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ ระดับความหายากของโดรนเราด้วยนะ เพราะว่าโดรนของเราแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มาฟรีๆนะครับ เราจะต้องทำการสร้างมันขึ้นมาก่อนนะ ถึงจะสามารถส่งมันมาขุดได้ วิธีการสร้างก็คือมาที่แท็บสร้างโดรนครับ อ่า เห็นไหมโดรนมันจะมีหลายระดับมากๆเลยนะ ตั้งแต่ระดับต่ำสุดอย่างโดรนทั่วไปนะครับ ไปจนถึงสูงสุดอย่างโดรนมหากาพย์นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไป แล้วก็จะใช้จำนวนวัตถุดิบในการสร้างแตกต่างกันไปด้วยนะครับ วิธีการสร้างโดรนก็คือเมื่อเราสามารถเก็บวัตถุดิบครบตามที่เขากำหนดได้แล้วนะ เราก็ที่จะสามารถกดสร้างได้เลย ซึ่งการจะสร้างโดรนที่หายากมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะต้องทำการไปสุ่มผู้บัญชาการมาก่อนนะครับ ยิ่งเรามีผู้บัญชาการเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถสร้างโดรนที่มีระดับเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นได้นะครับ อ่า อย่างนี้โดรนหายากเนาะ ถ้าผมจะสร้างตัวโดรนหายากไปขุดเนี่ย ผมจะต้องมีผู้บัญชาการอย่างน้อยสี่คนขึ้นไปใน ไอ ดี นี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ลืมบอกไป คือการสร้างโดรนที่เป็นระดับหายากเนี่ย ก็ใช่ว่าเราจะสร้างติดตัวนั้นได้เลยนะครับ มันจะมีเรื่องของโอกาสมาเกี่ยวด้วยนะนี่ อย่างอันนี้นะครับ ต่อให้ผมไปสร้างโดรนในช่องโดรนมหากาพย์ก็จริงนะ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้สุ่มได้โดรนมหากาพย์อย่างเดียว ข้างในนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้โดรนทั้งหมดสามแบบ ก็คือโดรนปกรณัม โดรนตำนาน แล้วก็โดรนมหากาพย์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะแบ่งตามนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นโดรนทั่วไปเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับ ได้แค่โดรนทั่วไปอย่างเดียว ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของผู้บัญชาการบ้างนะว่า เอ้ย ผู้บัญชาการคืออะไร ได้มายังไง แล้วมันส่งผลต่อเกมยังไงบ้างเนาะ อย่างแรกที่เรารู้กันเมื่อกี้ก็คือผู้บัญชาการเนี่ยส่งผลต่อการที่เราจะสร้างระดับของโดรนนะ แล้วก็อย่างต่อมาคือผู้บัญชาการเนี่ยจะส่งผลต่อเวลาที่เราจะใช้ในการขุดของโดรนด้วยนะครับ ยิ่งเรามีผู้บัญชาการที่ระดับหายากมากเท่าไหร่เนี่ย เวลาการขุดของโดรนเนี่ยก็จะสั้นลงด้วยนะครับ วิธีการเข้าไปดูผู้บัญชาการของเราก็คือให้เรากดมาที่หน้าหลักก่อนครับ แล้วก็มาที่เมนูมุมซ้ายล่างนะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูผู้บัญชาการนะครับ ตัวนี้ก็คือผู้บัญชาการที่ผมมีอยู่นะ ซึ่งเขาแจกมาให้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผู้บัญชาการเพิ่มเนี่ย ก็ให้เรากดไปที่คำว่าจ้างนะครับ ตัวนี้เขาก็จะให้เราทำการสุ่มนะครับ ตัวผู้บัญชาการหรือว่า commander แร่ หนึ่งหมื่น ก้อนนะ ใช้สุ่มได้หนึ่งครั้ง ถ้าสุ่มห้าครั้งก็ใช้ ห้าหมื่น ก้อนนะครับ แล้วในกาชาผู้บัญชาการน่ะ ก็จะได้ผู้บัญชาการระดับแตกต่างกันไปนะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับทั่วไปหายากมหากาพย์ตำนานและก็ปกรณัม อยู่ที่มุมซ้ายเนี่ย เขาจะบอกนะครับว่าในตู้นั้นเนี่ย เราเหลือผู้บัญชาการระดับไหนบ้างนะ ซึ่งโอ้โหทุกคนดูดิ ผู้บัญชาการในตู้ตัวเนี้ยเหลือแค่ระดับทั่วไปเท่านั้นนะครับ คือเรียกได้ว่าคนมาสุ่มเผาแร่กันรัวๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทำไมคนมาสุ่มกันเยอะใช่ไหมครับ เขามีกิจกรรมครับ กิจกรรมนี้ก็คือเมื่อเราทำการสุ่มผู้บัญชาการตั้งแต่สามครั้งขึ้นไปนะครับ เราจะมีโอกาสได้รับผู้บัญชาการตามในรูปนี้เลยนะครับ ก็คือผู้บัญชาการนาตาชานั่นเอง ไม่มีโรมานอฟนะ เออ <laughs> โดยการแจกรางวัลครั้งนี้เขาจะสุ่มมาแค่ สองร้อย คนเท่านั้นนะระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภานะครับ โดยผู้บัญชาการที่เราสุ่มมาเนี่ยสามารถดูโอกาสการสุ่มได้ที่มุมซ้ายบนของรูปตู้เลยนะ โอกาสก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วผู้บัญชาการที่เราสุ่มมาได้เนี่ยก็ใช่ว่าเราจะสามารถใช้ได้ถาวรนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้บัญชาการระดับที่ไม่ใช่ตัวละคร NFT เนี่ยเขาจะมีเวลาหมดอายุด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟลุกสุ่มได้ตัวที่เป็น NFT มาเนี่ย เราจะสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสมันจะหายากมากๆอยู่แล้วนะในการได้ตัว NFT มา ทีนี้พอเราได้ตัวผู้บัญชาการมาแล้วปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ในช่องนี้ได้ จะมีทั้งหมด หก สล็อตนะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกที่หน้าผู้บัญชาการเพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าความสามารถเนี่ยมันมาช่วยอะไรเราบ้างนะ อย่างตัวนี้ก็คือจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อัตราฮีโร่ เอส อาร์ นะครับ จากการที่ผมรวมฮีโร่ที่ได้จากหน้าจอต่อสู้มา เวลารวมฮีโร่ผมก็จะมีโอกาสได้ตัว เอส อาร์ มากขึ้นนะครับ แล้วก็มาช่วยลดเวลาในการผลิตฮีโร่บอลด้วย ช่วยเพิ่มโอกาสการพัฒนา สอง ขั้นนะครับ แล้วก็ช่วยในการขุดของโดรนนี่เห็นไหม ก็คือช่วยเร่งเวลาขุด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นอกจากนี้ผู้บัญชาการเนี่ยยังเข้ามาช่วยในการหาวัตถุดิบในการสร้างโดรนให้เราด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตรงโดรนฮีโร่เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงสร้างโดรนเนี่ย ในคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าการสร้างโดรนนะครับ เราสามารถรับวัตถุดิบการสร้างโดรนได้นะครับ เมื่อผู้บัญชาการเนี่ยถูกส่งออกไปนะ ก็คือในหน้าเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็โอกาสของจำนวนวัตถุดิบโดรนที่เราจะได้มาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเราผ่านด่านที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็คือยิ่งเล่นไปไกล โอกาสได้เจ้าตัวพวกนี้ก็จะยิ่งเจอเยอะมากขึ้นนะครับ สรุปหน้าที่ของผู้บัญชาการก็จะมีสองแบบ ก็คือหาวัตถุดิบให้กับโดรนในการสร้างโดรน แล้วก็เข้ามาช่วยบัฟการเล่นของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นต่อสู้จริง หรือว่าการเอาโดรนไปขุดนั่นเอง แล้วพอสร้างโดรนได้ก็จะสามารถเอาโดรนเนี่ยไปทำการขุดแร่ได้นั่นเองครับ มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบหลากหลายท้าทายดีอะแล้วคือมันสนุกนะในการแบบว่าสุ่มหาผู้บัญชาการ แล้วก็มาสุ่มโดรนอีกทีนึงอะไรเงี้ยเออ แล้วพอเราเอาโดรนไปขุดเนี่ย เราก็ต้องมาสุ่มแร่อีกทีนึงใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฤดูกาลจบลงนะครับ แล้วเริ่มฤดูกาลใหม่ เขาจะทำการเคลียร์โดรนทั้งหมดของเราทิ้งนะครับนี่เขาไม่บอกในคำอธิบายด้วยนะ ว่าโดรนและวัตถุดิบทั้งหมดที่ได้รับระหว่างฤดูกาลเนี่ยจะถูกรีเซ็ตนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลก็คือเวลารี cooldown ของฤดูกาล สิบสอง วันนั่นแหละฮะและคนจะสับสนนะว่าเอ้ยเวลานาฬิกาตรงผู้บัญชาการกับเวลาตรงรีฤดูกาลเมื่อกี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันตัวเลขคล้ายๆกันเฉยๆไอ้ตรงเวลาที่อยู่ตรงหน้าผู้บัญชาการเนี่ยคือเวลาที่ตัวละครผู้บัญชาการเราเนี่ยจะถูกย่อยทิ้งไปนะครับอย่างที่บอกว่าผู้บัญชาการที่เราสุ่มมาเนี่ยมันจะมีวันหมดอายุด้วยถ้าไม่ใช่ตัวละครใน เอฟ ที นะหลักๆคร่าวๆวิธีการสร้างรายได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรม AirDrop ของเกมนี้กันบ้างครับคือตอนนี้เขามีกิจกรรม AirDrop ครั้งที่สามอยู่นะ จัดมาสองครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้แนะนำในช่องเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าเออมีคนทำเยอะแล้วไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมค่อนข้างพลาดมากครับ เพราะว่าช่วงที่เขาจัดมารอบแรกกับรอบสองเนี่ยตอนนี้เขามีการแจกเหรียญให้กับผู้ที่ได้รับ AirDrop แล้วนะเออซึ่งคนที่เขาได้รับมาแล้วก็ขายเหรียญไปช่วงแรกๆเนี่ยก็คือแบบอู้ฟู่ร่ำรวยเลยครับรายละเอียดการแจก AirDrop จะมีทั้งหมดสองรางวัลแบ่งกันนะรางวัลแรกเขาจะทำการสุ่มจับรายชื่อคนที่ทำคะแนน AirDrop ได้ตั้งแต่ สี่ร้อย แต้มขึ้นไปมาทั้งหมด ห้า คน แล้วก็จะทำการแจกเหรียญ HERCO Token ทั้งหมด สามร้อย เหรียญให้กับแต่ละคน รางวัลที่สองนะครับที่เขาจะแจกคือเขาจะแจกให้กับ หนึ่งหมื่น คนนะครับที่เข้ามาทำ AirDrop ครั้งนี้นะการแจกเนี่ยจะไม่ได้มีแต้มเข้ามาเกี่ยวข้องนะสำหรับการแจกแบบที่สองส่วนของรางวัลก็คือได้รับเหรียญ HERCO Token ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะครับโดยระยะเวลากิจกรรมนี้ครับจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะแต่ว่าการทำกิจกรรมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะครับก็คืออย่างแรกคือคุณต้องไปทำขั้นตอนต่างๆใน เกม ดอท ไอ โอ ก่อนเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาขีดตัวแดงไว้เลยว่าการที่เราจะได้รับรางวัลเนี้ยเราจะต้องผ่าน stage ในเกมอย่างน้อยคือ เจ็ดร้อย ก่อนนะครับก็คือผ่านด่านในเกม เจ็ดร้อย ด่านนั่นแหละวิธีการดูก็คือให้เรามาที่ในเกมครับแล้วก็ดูมุมซ้ายบนนะเห็นไหมมันจะเขียนว่าด่าน สี่สามเก้า คือตอนนี้ผมผ่านถึงด่าน สี่ร้อยสามสิบเก้า แล้ววิธีการทำ AirDrop บนเกม ดอท ไอ โอ ก็จะมีการไปดาวน์โหลดเกมนะไปเข้าร่วม Discord Server นะครับไปกดติดตาม Twitter Play Crypto Ball Z นะครับไปรีทวิตโพสต์ AirDrop เนาะ แล้วก็กรอก User ไอ ดี นะครับกรอก Wemix Wallet Address นะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อเอาแต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะอ่ะก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการทำรายได้เกมนี้สามแบบวิธีการทำ AirDrop ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มกาชาให้ทุกคนดูกันบ้างครับมาลุ้นกาชากันนะว่าผมจะได้ตัวละคร เอ็น เอฟ ที มาใช้ในเกมหรือเปล่านะแต่ก่อนอื่นผมขอไปทำการซื้อเหรียญ HERCO ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ตัว เหรียญ HERCO มาแล้วนะผมจะทำการสกัดนะครับโอเคฮะแร่มันจะเข้ามาทางช่องข้อความนะครับเวลาเราแปลงเสร็จเนาะก็อย่าลืมมารับก่อนด้วยนะโอ้มีกล่องของขวัญสลับการลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยอ่ะแล้วก็ การที่เราสุ่มแล้วเจอตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยนอกจากเราจะมาขุดหรือว่าเอามาเพิ่มตัวของความสามารถโดรนแล้วนะครับเราจะสามารถนำตัวละคร เอ็น เอฟ ที เนี่ยไปขายในตลาด Wemix ได้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าสุ่มเจอตัวดีๆนะครับแล้วยังไม่อยากที่จะเอามาขุดตอนนี้เนาะก็เอาไปขายได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชักชวนนะครับถ้าคิดว่าจะต้องใช้เงินด่วนหรือว่าแบบราคาตัวมันดีก็เอาไปขายได้หรือได้คิดว่าเอ้ยตอนนี้ราคาแร่มันกำลังสวยว่ะราคาก้อน HERCO มันยังกำลังสวยก็เอาไปขุดก็ได้ เอามาใช้ในเกมก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนมาดูกันที่ว่าครั้งนี้ผมจะได้ตัวละคร เอ็น เอฟ ที มาใช้ถาวรหรือเปล่านะครับครั้งแรกเดี๋ยวผมจะสุ่มลวดห้าครั้งก่อนนะ ไปฮะ ขอตัวละคร เอ็น เอฟ ที บุคุโนะฮีโร่ ปัง โอ้โห เกลือนะฮะ เกลือหนึ่งวัน สองวัน หนึ่งวัน สามวัน หนึ่งวันนะฮะ โอเค ทีนี้อีกห้าหมื่นที่เหลือผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับทุกคน ครั้งแรกฮะ โหหนึ่งวันนะฮะ จัดไฟอีกรอบฮะ ขอตัว เอ็น เอฟ ที เฮ้ย ค้าง โอ้โห หนึ่งวันเหมือนเดิม ไปต่อฮะ ครั้งที่สามฮะ อันนี้สามวันฮะ ดีขึ้นมาหน่อย ครั้งที่สี่ฮะ เหลือแค่สองครั้งเท่านั้น เฮ้ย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  ครั้งนี้มีกระตุก ครั้งนี้มีกระตุก โหลดเซิร์ฟปะเนี่ย สองวันนะฮะ โอ้โห ทำใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ครั้งที่ห้าครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ สามวันนะครับผม โอเค ก็เป็นอันว่าเกลือนะครับผม <laughs> แต่จะสุ่มรอบนอกไหมอันนี้ อืม ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวไปคิดดูก่อนละกันนะฮะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คิดเห็นยังไง เล่นเกมนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ